ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขอเสนอตอนส่องพระเครื่องคนดัง ไปรับชมกันได้เลยครับ พ.ต.อ.กิตติเดช จันทร์เพชร์ คล้องพระเครื่องดัง3องค์ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาไปรู้จักกับ พลตำรวจเอกกิตติเดช จันทร์เพชร์ จะห้อยพระอะไรกันนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ พลตำรวจเอกกิตติเดช จันทร์เพชร์ การทำงานของผมเราจะทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทำนุบำรุงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน โดยหน้าที่ของตำรวจคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กำจัดคนไม่ดีในสังคมให้หมดไป เป็นหลักการของพ.ต.อ.กิตติเดช จันทร์เพชร์ ด้วยผลงานมากมายโดยพิชิตคดีสำคัญมาหลายคดี อีกทั้งการทำงานในแต่ละครั้งต้องมีความเสี่ยงกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ด้วยปัจจุบันอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรง สิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกมั่นใจในการออกปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งก็คือ พระเครื่องนั่นเองครับ พ.ต.อ.กิตติเดชเป็นคนที่ชื่นชอบสะสมพระเครื่องวัตถุมงคล ด้วยมีแนวคิดและความเชื่อที่ว่าพระเครื่องนั้นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เรารำลึกถึงการทำสิ่งที่ดีงาม ปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลธรรม พระเครื่อง คือรูปสมมติของพระพุทธเจ้ามีขนาดเล็ก สร้างไว้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระพุทธเจ้า และเพื่อสืบทอดพระศาสนา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สำหรับเหล่าชาวพุทธ ให้ทำแต่ความดีละเว้นความชั่ว การดำเนินชีวิตในแต่ละวันต้องมีสติสมาธิ แล้วจะทำให้เกิดปัญญา ผมสะสมพระเครื่องเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้เราคิดดี ทำดี ประพฤติดี ปฏิบัติดี เป็นการเตือนสติ ให้กระทำแต่ความดี ประพฤติดี ละเว้นการทำความชั่ว หรือการกระทำที่ผิดศีลธรรม และเชื่อว่ากระทำความดีนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด ทำได้ตลอดเวลา พระเครื่องที่ผมมีอยู่นั้น ส่วนหนึ่งเป็นของคุณพ่อมอบให้ อีกส่วนหนึ่งผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือท่านมอบมาให้ ผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เชี่ยวชาญมากมายแต่อย่างใด เพียงแต่อาศัยการศึกษาค้นคว้าอยู่ตลอดอาศัยการแลกเปลี่ยนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีความรู้เรื่องพระเครื่อง ในวงการพระเครื่อง อีกทั้งเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต้องดูแลพี่น้องประชาชน เมื่อเราทำดีก็ต้องได้ดีกลับ หากทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว ผมเชื่อว่าหากเราทำดีแล้ว พุทธคุณย่อมคุ้มครองแม้เข้าตาจน ก็ยังแคล้วคลาดปลอดภัย เอาตัวรอดได้ เขากล่าว สำหรับพระเครื่องที่ห้อยคอติดตัวพ.ต.อ.กิตติเดชเป็นประจำมีอยู่ด้วยกันหลายองค์ แต่ที่ห้อยแขวนคอเป็นประจำ ก็คือ เหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน รุ่นเสมา มหาสมปรารถนา พระหลวงพ่อทวด รุ่นว2505 และพระกริ่งนเรศวรวังจันทร์ ปี 2515 พระเครื่องทุกรุ่นมีพุทธคุณที่ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นมวลสารที่ผสมอยู่ในองค์พระที่เป็นมวลสารสิริมงคล ประกอบพิธีพุทธาภิเษกอันเข้มขลัง ที่มีการสวดพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคล พระเกจิที่มาร่วมพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิตล้วนแต่เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลังจากที่ได้คล้องวัตถุมงคลก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การคล้องพระเครื่องนั้นเชื่อว่าถ้าเรากระทำความดียึดถือธรรมะตั้งมั่นในศีลธรรม คุณพระก็จะคุ้มครอง เวลาจะออกจากบ้านก็อาราธนาท่านให้ ปกป้องคุ้มครองให้เดินทางปลอดภัย พบแต่สิ่งที่ดีให้เข้ามาในชีวิต และได้คุ้มครองคนในบ้านทุกคนให้ปลอดภัย ก่อนนอนก็สวดมนต์ขอพรพระจะทำอย่างนี้ทุกวัน ซึ่งเป็นวิถีของชาวพุทธเรา ผมมองว่าในเมื่อเรามีโอกาสเข้าเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายร้อยตำรวจ จนเริ่มรับราชการตำรวจ กระทั่งผ่านมาจนถึงปัจจุบัน งานอาชีพตำรวจเป็นงานต้องเข้มแข็ง ต้องดูแล ความทุกข์ร้อนของประชาชน ให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีความสุข ไม่หวาดผวากับภัยสังคม การเข้าถึงในพื้นที่ชุมชนกำจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากสังคมให้คนดีอยู่ได้ เขากล่าว เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ